Jookkui ฮอบบี้เวิลด์ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ Jookkui ตะลุยเกม อันนี้ก็คือ Drive Heat Sink ครับผม ก็แผงวงจรตัวหลัก ครับก็ประกอบย้อนกลับฮะ ประกอบย้อนกลับ เราก็ต้องมานึกก่อนว่าก่อนหน้านี้เราประกอบยังไง เราลื้อมายังไงนะครับ ก็จะอยู่อย่างนี้เนาะ อยู่อย่างนี้ Heat Sink ตรงนี้ อ่า ครับผม อ่า นี่ประกอบ Heat Sink แล้ว แล้วก็ Drive Drive อยู่ตรงนี้เนาะ อยู่ตรงนี้ ครับผมแล้วก็ อ่าครับ ใส่ controller แล้ว ใส่ Heat Sink ลงไปใหม่ อืม อืม ล็อกเข้าได้เรียบร้อยครับ ก็มันจะอยู่ในตำแหน่งของมันแบบนี้นะครับ อ่า เป็นรอยแตะอยู่พอดี อยู่ประมาณนี้ อ่าครับ ทีนี้เราก็ใส่ ฮาร์ดดิสก์ ตัวครอบฮาร์ดดิสก์ เมื่อกี้ต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเมื่อกี้เนาะ พอเราจับสลับข้าง อยู่ด้านนี้ อ่าครับ ต้องอยู่ด้านนี้ อ่า แล้วก็ นี่ครับ พัดลมทำความสะอาดได้แค่นี้ นะฮะ ก็ใช้เนี่ยแปรงสีฟันเก่าแปรงเข้าไป เนี่ยทำได้แค่นี้ มันเป็นฝุ่นที่แบบ ติดแน่นฮะ ก็เอานี่ cotton bud ช่วยเขี่ยออกมา ช่วยเขี่ยช่วยถูกันออกมา จะไปแช่น้ำก็เดี๋ยว เดี๋ยวสนิมจะกินซะก่อน ฮะ จะเปลี่ยนพัดลมก็ไม่ได้ เพราะว่ากรอบ body มันไม่เหมือนกัน เอาตัวอื่นมาใส่ ไม่ได้ ระดับหนึ่งแล้วล่ะ โอเค มันอยู่ประมาณนี้ก็ ตัวครอบฮาร์ดดิสก์ อยู่ตรงนี้ แล้วก็แผงไฟ นี่ครับ อ๋อจะมีแผงนี้ก่อน ตัวกั้นก่อน ตัวกั้น อืม โอเค อ๋อ ต้อง พัดลมครับ พัดลม นี่พัดลมก็จะอยู่ตรง นี้ อ่า พัดลมก็อยู่ตรงนี้ อืม แล้วสายมันก็จะไปข้างล่าง อ่าครับ อ่า คู่กับไฟสะอาดปิ๊งเลย อ่าครับ แล้วก็สายไฟจะไป ต่อข้างล่างแบบนี้ อ่า นี่ครับสายไฟอยู่ เสียบพัดลมตรงนี้ ซึ่งเทปเขาก็จะติดไว้ตรงนี้นะครับ ติดไว้ตรงนี้ ครับ ซึ่งผมก็จะติดไว้ตรงนี้ ตอนใหม่ติดให้หลบอันนี้ไว้ แล้วก็ ตัวกั้น ไม่ให้ไฟมันลัดนะครับ อ่าครับ เสียบไฟ ตัวนี้ก็จะอยู่อย่างนี้ อืมครับ อืม ทีนี้ก็ ครบ ครบกับ ครบกระบวนเครื่องแล้วครับ เราก็จะใส่ body กลับไปเหมือนเดิม อ่า ด้านล่าง ก็พลิกขึ้นมาด้านบน อ่า ตรงนี้รู้สึกว่าต้อง ไขน็อตนะ ไขน็อต ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะหนึ่งตัวตรงนี้ อ่า ทีนี้มันก็ <laughs> อยู่กับที่สักที นะครับ ก็เหลือใส่ body บน แค่นั้น นี่อาจจะยังไม่สะอาดเท่าไหร่ฮะ ก็เนี่ยครับ เอา cotton bud ชุบ แอลกอฮอล์ก็ ถูไป ในซอกมันก็จะยากหน่อยฮะ แล้วก็เอาด้านแห้งเช็ด ครับ มันจะได้ไม่กัดพลาสติกเนาะ แต่ปกติแอลกอฮอล์ก็ไม่กัดพลาสติก อ่ะครับ ขี้ก็ดีขึ้นมานิดหนึ่ง ก็ อืม อ่าครับ <coughs> ใส่ body ได้ ก็หมุนแนวเดิมฮะ แล้วก็ขันน็อต นี่น็อตยาวสองตัว นี่น็อตยาวตัวที่สาม น็อตยาวตัวที่สี่ ไม่รู้ใส่น็อต ตำแหน่งเดิมหรือเปล่านะครับ ทั้งทั้งที่กะไว้แล้วก็อาจจะลืมได้ อ่ะ เห็นไหมฮะ นี่คือ อ่า วงแผง แปลงไฟด้านใน อ่า แล้วอย่าลืมครับน็อตตัวพิเศษ ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา อ่าครับ ครบเรียบร้อย แล้วก็ เอาไอ้นี่ไปจุกไปทำความสะอาด เดี๋ยวไว้ผมค่อยทำความสะอาดทีหลัง ใส่เข้าไปก่อน นี่เป็นจุกพลาสติกก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนที่เป็นจุกยางก็จะเป็นสี่มุม ไว้วางเครื่อง อ่าครับ แล้วก็ปิดฝาหลัง expansion B เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วดูดีขึ้นมาหน่อยนึง ครับผมดูดีขึ้นมาหน่อยนึง เดี๋ยวก็ อาจจะต้องทำความสะอาดตรงนี้เพิ่ม อ่าครับผม เดี๋ยวไปลองเสียบไฟดู ถ้าเพื่อนๆชอบฝากคอมเมนต์และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามชมรายการ Subscribe เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ซี สแลช Jookkui Channel ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Jookkui ฮอบบี้เวิลด์